เดือดตั้งแต่ต้นปีเกียปรับลดราคาลง สองแสน บาทในรุ่น Kia EV5 สู้ศึกตลาดรถยนต์ไฟฟ้า คาดเติบโตขึ้นอีกขั้นในปีนี้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เกียประเทศไทยได้ประกาศปรับลดราคารถยนต์ไฟฟ้าของค่ายอย่าง Kia EV5 รุ่นเริ่มต้นลงถึง สองแสน บาท ส่งผลให้ปัจจุบัน Kia EV5 รุ่น Light Standard Front Wheel Drive มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาเดิม หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยราคาดังกล่าวนั้นเป็นราคาพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือกว่าสินค้าจะหมด สำหรับการปรับลดราคารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว คาดว่ามาจากการเปิดตัวทำตลาดของ อี วี รุ่นใหม่ที่เป็นตัวเลือกมากขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงทำให้ Kia EV5 รุ่นเริ่มต้นนั้นมีความน่าสนใจน้อยลง เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่มีราคาถูกและมีออปชั่นของรถที่เหนือกว่า วันนี้เราจะพาผู้ชมไปดูกันนิดหนึ่งว่า Kia EV5 รุ่นเริ่มต้นอย่างรุ่น Light Standard Front Wheel Drive นั้น โดยราคาที่ลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สเปคของรถน่าสนใจหรือไม่เมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน และจะยังแข่งขันได้หรือเปล่าในตลาด อี วี ในประเทศไทย สำหรับ Kia EV5 นั้น จริงๆเราได้เคยทำคลิปรีวิวอย่างละเอียดกันไปแล้ว ในรุ่น Long Top อย่างรุ่น Earth Long Range ซึ่งถ้าใครอยากชมรีวิวรอบคัน พร้อมกับการทดลองขับจริง ก็สามารถย้อนไปดูได้ในคลิปก่อนหน้าของเราได้ครับ ภาพรวมของรถนั้นมาพร้อมมิติตัวรถยาว สี่จุดหก เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตร สูง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เมตร ระยะฐานล้อยาว สองจุดเจ็ดห้า เมตร มีระยะ ground clearance หรือว่าระยะต่ำสุดถึงพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ด้วยมิติตัวรถนั้นจะมีความใกล้เคียงกับ Honda ซี อาร์ วี และ Aion V ที่เป็น เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้าเหมือนกัน ขณะที่ในเรื่องขุมพลังขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นั้น ตัวรถจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยว สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ทำได้ใน แปดจุดห้า วินาที ความเร็ว top speed ของรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี จากแบตเตอรี่ความจุ หกสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยตัวแบตเตอรี่ของรถนั้นจะเป็นเทคโนโลยี สี่ร้อย โวลต์ สามารถจ่ายไฟ วี ทู แอล ให้กับอุปกรณ์ภายนอกได้ ส่วนในเรื่องของการชาร์จไฟนั้นในรุ่นเริ่มต้นของ Kia EV5 จะรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี ที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์ ซึ่งจะใช้เวลาในการชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามสิบหก นาที ส่วนการชาร์จไฟบ้าน เอ ซี นั้นจะรองรับที่ เจ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงครึ่ง ในเรื่องของออปชันซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนสงสัย เนื่องจากว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น ออปชันของรถที่ให้มานั้นมีอะไรบ้าง คุ้มหรือไม่กับราคาที่ต้องจ่าย ในเรื่องของภายนอก Kia EV ไฟว์ นั้น รุ่นเริ่มต้นจะไม่ได้ประตูท้ายไฟฟ้าอัจฉริยะเหมือนกับรุ่นอื่น หลังคาของรถจะเป็นแบบธรรมดาไม่มีซันรูฟ มือจับประตูนั้นเป็น Flush Type ทำงานแบบแมนนวล และวัสดุตกแต่งซุ้มล้อและกาบข้างนั้นจะเป็นสีดำด้าน ขณะที่รุ่นที่สูงกว่านั้นจะได้เป็นสีดำเงา ภายในของรถนั้นเบาะนั่งจะเป็นแบบผ้าผสมหนังสังเคราะห์ สามารถปรับไฟฟ้าได้เฉพาะตำแหน่งผู้ขับขี่ ส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านั้นจะเป็นการปรับด้วยมือ ตัวเบาะจะไม่มีระบบจดจำตำแหน่ง กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงด้วยมือ ไม่มีไฟ ambient light ภายในห้องโดยสาร ลำโพงของรถนั้นเป็นแบบธรรมดา หก จุด ไม่มีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และไม่มีfingerprint สำหรับการยืนยันตัวตนด้วยลายนิ้วมือ โดยตัวกล้องรอบคันของรถนั้นจะไม่มีมาให้ในรุ่นเริ่มต้น แต่จะมีกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดมาให้ ส่วนระบบ เอ ดี เอ เอส นั้นมาพร้อมกับระบบรักษาความเร็วคงที่อัตโนมัติแบบแปรผัน Smart Cruise Control with Stop and Go ระบบป้องกันการชนด้านหน้า พร้อมตรวจจับรถยนต์ คนและจักรยาน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แต่จะไม่มี Blind Spot Monitor มาให้ ไม่มีแจ้งเตือนและป้องกันการชนขณะถอยหลัง และไม่มีระบบป้องกันออกจากรถ ขณะที่มีรถวิ่งมาด้านข้าง จากภาพรวมแล้วต้องยอมรับว่าในรุ่นเริ่มต้นนั้น ในเรื่องของออปชันและเทคโนโลยีถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับ trim อื่นๆในรุ่นเดียวกัน จึงเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มอง Kia EV ไฟว์ เลือกที่จะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อข้ามไปยังรุ่น Air หรือว่ารุ่น Earth Long Range ที่จะได้ออปชันที่ครบกว่าทั้งด้านเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัย ที่สำคัญเมื่อลองเทียบราคากับคู่แข่งที่เพิ่งเปิดตัวอย่าง จี เอ ซี Aion V ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่สดใหม่ ออปชันที่เหนือชั้นกว่า ที่สำคัญแบตเตอรี่วิ่งได้ไกลและชาร์จได้เร็วกว่ามาก ยิ่งส่งผลให้ Kia EV ไฟว์ รุ่น Life Standard Front Wheel Drive ถูกลดความน่าสนใจลงไปอีก ซึ่งหลายคนยังคงให้ความเห็นตรงกันว่าคู่แข่งยังมีความน่าสนใจมากกว่า แม้ว่าทาง Kia จะลดราคาลงมาถึง สองแสน บาทก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามสำหรับ Kia EV ไฟว์ นั้นก็ยังคงมีความโดดเด่นเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของงานออกแบบ ที่ต้องยอมรับว่ามีความน่าสนใจเมื่อวิ่งบนท้องถนน และเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนาน มีความน่าเชื่อถือและศูนย์บริการที่ครอบคลุม โดยสรุปแล้วสำหรับ Kia EV ไฟว์ กับการลดราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่หากเน้นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า เทคโนโลยีความทันสมัยที่น่าสนใจ คู่แข่งอย่าง Aion V นั้นอาจจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม หลังเห็นการเปรียบเทียบสเปคข้อมูลของรถแล้ว ควรทดลองขับเองทั้งสองรุ่น เพื่อเปรียบเทียบสมรรถนะและประสบการณ์การขับขี่จริง รวมไปถึงการพิจารณาฟีเจอร์ของทั้งสองรุ่นอย่างละเอียด เพื่อดูว่ารุ่นใดตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากกว่า และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ Kia EV ไฟว์ รุ่น Light Standard Front Wheel Drive กับการลดราคา สองแสน บาท ทำให้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั้น เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ โดยเฉพาะเปรียบเทียบกับคู่แข่งหลักอย่าง จี เอ ซี Aion V นั้น ตัวเลือกไหนน่าสนใจมากกว่ากัน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ